ฐานที่สาม ฐานที่สองฐานที่หนึ่ง ตกแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับตกแต่งให้เรียบร้อยเลย นี่แม่นี่แม่ท่านผู้กอง บนหกหก ของนางสาวอันธิกาอรันโสต ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
ขอบคุณครับ
ฐานข้อมูลนะครับฐานสามฐานสอง ส่งมาเลยครับ
แล้วครับให้ความสนใจมาที่ทาง ของดรเชิดชัยบุญแดนไพร จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายให้กับทางด้านค่ายลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
ฐาน
กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับขอ
ของนายป๊อกอุทก ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพิกุลทองสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป โก้ คุณอิทธิพลพรหมโยธา เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
ปลอดภัยหรือเปล่าบางผมคนนี้ไม่เห็น
เออนี่ตรงนี้ท่านผู้กองนี่พวกผมมองไม่เห็นเลยในฐานที่ห้านี่
ก่อน คือพวกผมก่อนจะปล่อยนี่ผมต้องมองก่อน
เออมันสิพลาดมันสิพลาดท่านผู้กอง
นี่ไหมนางลงไงแน่น้องลงไงแน่
ไอ้ไอ้ ด้วยความเคารพต่อไอ้
เออเออเออ
เจ้าสูงแล้วเจ้าก็ยังขึ้นมากขึ้น
นี่แหละผู้ผู้งามๆ
นี่
เอา
นี่ไหม
นี่นี่
ด้วยความเคารพเด้อ
นี่ผู้ถือก่อนนี่ไหม
เออ
ไอ้ไงเสียไร
ขอความกรุณานะครับ
นี่ผู้ยิ่งผู้ผมไม่เง่านี่ไหม
เออ
ผม
นางลง
ถอยออกถอยออก
ยาวๆผับแพร่พันแอลเนี่ยผู้งามนี่ละลงไปสักคนไอ้เอี้ยเอี้ยเอี้ยด้วย
เจ้าน่ะละนางลง เจ้าผู้เดียวนี่จริง
ไว้ไว้ไว้
ความเคารพครับอัน
ๆเออ
ด้านหลังด้านหลัง
หัวหน้า
ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับผมไม่เห็น
ด้านหลัง ครับผม
เออเสียแดงๆนี่ไหมโมเมนต์แกนน้ำนี่ เอาให้เพิ่นอยู่ซะ
หา หาที่ห้า
เออด้วยความเคารพเด้อ
หาที่ห้าพร้อมนะครับปลอดภัยสามสองหนึ่งไป ด้วยความรีบร้อนคำว่าเจ้านันละนี่ มันเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอีสานเนี่ยงงเด้อ
อีสานแท้อีสานแท้
ท่านเจ้านาราเนี่ยอีสานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่าน
มันบางทีมันก็
ผู้
บางทีมันก็ตกกะมะครับมัน
ท่านสปคมเพชรว่าอีสานแท้วะนะ
มันมันมันตกกะมะครับ
บัดบัดบัดที่นี่นะครับขออนุญาตพี่น้องที่เคารพทุกท่าน เราลำดับต่อไปนี่เราจะจุดบั้งไฟสิบล้านนะครับให้พี่น้องถอยมาเด้อบ้านนี่ save เจ้าของเองเด้อ
ครับ
save เจ้าของเองเด้อครับ
เอาจังซี่
เออถอยมาถอยมาบัดนี้ถอยมา
ฐานที่ฐานที่สี่ฐานที่ห้าเฝ้าขึ้นซะ
เออ
เอาเด้อมันเนี่ยเด้อ ฐานที่สองฐานที่สามหยุดก่อนเนาะเพราะว่าเบิ้งเนี่ยคือคือคือสิโดนอยู่
เออพิธีการด้วย
ณช่วงนี้
ด้วยความเคารพนะครับ ท่านประธาน บอกกล่าวแล้วนะครับ
เอ่อ ทุกที่ทุกอย่างหยุดก่อนนะครับฐานบั้งไฟหมื่นทุกฐานหยุดก่อนนะครับ
ทุกส่วนทุกจุดหยุดหมดนะครับ หยุดหมดนะครับ
ถอยออกมาครับถอยออกมาครับถอยออกมาเลย
เบิ้ง เบิ้งของไงบ่าเนี่ย
อ่า
ถอยออก
เบิ้งของ
ไม่
มาเลยครับ
ไงนะครับพี่น้องเออ
ไม่ทุกตัวหยุดนะครับยกเว้นของผมนะครับท่านผู้กองทุกคนหยุดก่อนนะครับ
ครับ
ณโอกาสนี้ท่านสจณโอกาสนี้ นะครับ ท่านสจ ธนพลโอคำพนมนะครับจะได้แนะนำแขกผู้มีเกียรติ ถ้าผมพูดเองรองประธานสภา อบจนะครับโอ้ยผมมันล้าสมัยเนี่ยละโบราณจังหน่อย แต่ไม่ให้ดอกผมมีมีลูกสาวมีลูกสาวเป็นสส อ่าเชิญครับท่านสจ ธนพลโอคำพนมครับ
ครับพี่น้องที่เคารพพี่น้องที่มาเบิ้งบั้งไฟ บุญบั้งไฟพนมไพรมือนี้นะครับก็ขออนุญาตเพื่อให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะครับว่ามือนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเวทีผมขออนุญาตก่อนสิจุดบั้งไฟสิบล้านบั้งไฟคือของสสจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมือนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับเอาตบมือเป็นทางการสสน้ำจิราพรสินธุไพรนะครับเบาคือมวยประกาศเลยขอเสียงหน่อย
อ่าสวดสวดนะพี่น้องรัฐมนตรีนะครับเออ
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ขออนุญาตแนะนำต่อไปสสนรากรนาเมืองรักครับสสละเอียดเขตซี นะครับเสรภูมิ อุ้มเขาหลวงโอ้ยมันหลายโพดเขตซีหลูบรอ ต่อไปขออนุญาตแนะนำท่าน ปรพลจันนามรองอธิบดีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
สวดสวดพี่น้องสวดสวดครับผม
สวดสวดเดี๋ยวนะครับรองอธิบดีครับ แนะนำต่อไปครับนายสันติโอคพนมนายอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เอาแนะนำเถอะครับว่าแนะนำมาได้ตบมือให้เพิ่นดังๆ
จังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้ยสวดสวดให้พ่อเนี่ยครับว่าเอออ๋อ ท่านไหนอำเภอไกลครับกันกันว่าไกลนี่เพิ่นสิฮู้
นายอำเภอไกลเอาแทรกได้ ท่านจักรกิจพุกพิบูลรองนายกสมุทรปราการรองนายกอบจสมุทรปราการครับ
เอาสวดสวดพี่น้องสวดสวดนะครับ
ขาดบ่ได้สจคมกนกนภากุลยุไสล่ะนี่เนาะยกมือเนาะครับต่อได้ครับนายกเล็กดารณีบุญราชเดมือนะครับ ครับไหนล่ะนายกนายกเทศบาลยุไสนายกบังหัน
เออ โอ้
โอ้เจ้าซื้อยังก่อนยังวันนี้มันนี่ไปโอ้ย ทินนกรพันธโคตรครับบัดนี้พนักงานขึ้นเลย้
โอ ยมันคือลืมซื้อกันครับ
คือว่าคือว่า
ทินกรพัทโคตรครับ
เออเป็นคือว่าบัดนี้
สวดสวดนะครับเออ
แนะนำผมเนี่ยครับท่านนพลโอคพนมพนะ
สจฝนในวงเล็บนะครับเด้อผู้เว่าวังนี่กันละ
ละละอีกเลยสจวรการกมลเลิศ หนองฮีครับหนองฮีเนาะครับหนองฮีใหญ่ครับสจอรุณชัดพลชัย เจ๊กเตี้ยอาสามารถครับ
เจ๊ก เจ๊กเตี้ยอาสามารถนะครับเออ
คันบอกว่าเจ๊กเตี้ยพิษกันเบิดมือครับสจคำศรีสื่อเมืองซ้ายครับจากจตุรพักษ์พิมาน
เอายกมือนะเจ้านายยกมือสองข้างครับเออนั่นละนั่นละเออ
ท่านบอกว่าคุณเคยบอกว่านางสาวกิตตินีจักรบาทคณะทำงานรัฐมนตรีจิราพรครับ
เออครับตรวจตรวจนะครับเออ
นางสาวเด้อนางสาวเด้อ
ห่วย
ต่อไปนางสาวแพรวพันธ์พุกพิบูล นี่ลูกร่องนายกได้ตบมือให้มันได้ที่ครับด้านทำงาน
เอาสวดสวดนะครับพี่น้องเออนั่นนะครับ
รัฐมนตรี นายกบุญเพ็งโหวตครับยศไสนี่ตั้งมาครับ นายกบุญเพ็งโหวตครับ ด็อกเตอร์บุญเพ็งโหวตครับนายกนานวล
นายก ตำบลหน้านวลแม่นบ่ครับ
คุณคุณเทพซื่อเจริญกิจที่ปรึกษา ยุติธรรมตำรวจครับ ไหนไหนนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อ่านตามหนังสือเนาะก่อนที่จุดบังไฟเบิงเด้อจะเฝ้าเบิงสุดท้ายนางสาวอย่างไรได้บัดนี้นางสาวทิติสุ ศรี สุรี
สมบูรณ์แข็งแรง ผู้ใดติดหนี้ธกสถ้ารัฐบาลเศรษฐาอยู่ครบสี่ปีให้เบิดหนี้ธกสทุกท่านค่ะ
โอ
ขอบ้คุณค่ะ
ย ครับสวดสวดนะพี่น้องบ่มีหนีแล้วพวกเฮานะท่าน
เพื่อเพื่อเป็นเกียรติกับท่านรัฐมนตรี
โอ้ย บุญเอ่ย ละจัง เป็นบุญ หลายล้น ได้เกิดมาเป็นคน อีส นั้นมันละมวน ละขอเชิญชวนพวกพี่น้อง มาเที่ยวกัน แม่นอีสานสำราญเด้อ โอ้โอ้ย เอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ้ย เด้อ น้อมวันทา องค์พระ มหาธาตุ อภิวาท บารมีที่เกื้อหนุน ชาวเมืองแสนแดนบั้งไฟ ได้ค้ำจุน ถือเป็นบุญถิ่นกำเนิดเทิดความดี ท่านรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร น้อมถวายบั้งไฟ ในครานี้ ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคี ในถิ่นที่ มีนามว่าพระนมไพร ขออำนาจบารมีที่ประจักษ์ จงเป็นหลักพิทักษ์สรร บันดาลให้ สุขเกษมเปรมปรี มีโชคชัย ทั้งกายใจ ปราดโรคา สาธุเทิน
ครับสวดสวดจักบาทแน่พี่น้องนะครับบังไฟสิบล้าน
บ้องไฟ สิบล้านท่านรัฐมนตรีเจริญพรศรีสุไพรเชิญครับไฟประดับเชิญหันหน้าไปทางพุ่นบันนี้เอาผมพูดภาษาอะไรเนี่ย หันหน้าไปทางพุ่นบันนี้
เอามีประดับอยู่เด้อไอ้วัดดำเนินการไม่อ้ายเออ
ขอบคุณหลายๆทุนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
เออ
ราบรื่น ชื่นชมครับ ดูนะครับดูความสวยงามนะครับ